ครับและพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กับเครื่องชงกาแฟอัตโนมัติรุ่น S9 COMMERCIAL นะครับซึ่งเครื่องตัวนี้ต้องบอกเลยนะครับมีข้อดีมากนะครับเป็นเครื่องชงอัตโนมัตินะครับที่เราสามารถปรับและเล่นค่าได้เยอะเลยนะครับซึ่งตัวนี้เมนูพื้นฐานนะครับมีให้ด้วยกัน 19 เมนูนะและยังมีเมนูเสริมนะครับให้อีก 3 เมนูนะครับซึ่งเมนูเสริมนะครับเราสามารถชงชาไทย ชาเขียว หรือเมนูผงนะครับซึ่งผงเนี่ยอาจจะต้องเป็นผงหยาบนะครับและต่อมานะครับข้อดีนะครับเครื่องตัวนี้นะครับสามารถปรับนะครับปริมาณนะครับผงกาแฟนะครับได้ถึง7ถึง12 กรัมนะครับแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับส่วนตัวนี้ครับตัวปั๊มนะครับเป็นปั๊มจากอิตาลีนะครับเป็นปั๊มจากอิตาลีแท้เลยนะครับแรงดันอยู่ที่ 19 บาร์นะครับ19 ULKA เคลเมนะครับ ซึ่งข้อดีของแรงดันตัวนี้มันจะส่งผลให้รสชาตินะครับและกลิ่นของกาแฟนะครับชัดขึ้นนะครับต่อมานะครับในส่วนของการใช้งานนะครับต้องยอมรับเลยว่าเครื่องตัวนี้มันสามารถชงต่อเนื่องได้ถึง 200 แก้วเลยนะครับทำไมสามารถชงต่อเนื่องได้ถึง 200 แก้วนะครับก็คือว่าเครื่องตัวนี้มีหม้อต้มนะครับให้ด้วยกันอยู่ 2 ตัวเลยนะครับข้อดีของหม้อต้ม 2 ตัวนะครับมันจะคอยสลับการใช้งานนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นหม้อต้ม 1 ตัวร้อนนะครับอีกตัวก็จะมาทำหน้าที่แทนหม้อต้มตัวเดิมนะครับก็จะคอยสลับกันแบบนี้นะครับมันก็เลยสามารถชงต่อเนื่องได้ถึง 200 แก้วเลยนะครับและกำลังไฟนะครับเครื่องตัวนี้ให้อยู่ที่ 1,500 วัตต์เลยครับหน้าจอนะครับหน้าจอเหมือนที่ลูกค้าเห็นเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับสามารถสัมผัสได้เลยก็คือสามารถ ปรับเซตค่าตั้งค่าหรือกดปุ่มเมนูเพื่อที่จะชงเมนูกาแฟได้เลยนะครับผมและในส่วนต่อมานะครับในส่วนของการ steam นมนะครับตัวนี้เราก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันนะครับเครื่องตัวนี้นะครับมีบล็อก steam นมอัตโนมัตินะครับและสามารถมีกล่องนะครับที่เก็บนมได้ด้วย ซึ่งข้อดีของกล่องตัวนี้มันสามารถเก็บควบคุมอุณหภูมินะครับของนมนะครับเพราะว่าในตัวกล่องนะครับมีเจลนะครับที่คอยปรับอุณหภูมิให้คงที่อยู่ตลอดเวลานะครับและตัวเครื่องนะครับตัวเครื่องสามารถทำงานได้ต่อเนื่อง 24 ชั่วโมงเลยนะครับผมและข้อดีนะครับของตัว Commercial นะครับเราจะมีตัวถังจุนะครับที่คอยเก็บนะครับปริมาณกากกาแฟนะครับได้ถึง 50 ก้อนเลยนะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับสามารถเก็บน้ำทิ้งนะครับได้ถึง 2 ลิตรเลยนะครับมันจะแตกต่างนะครับกับรุ่นโฮมนะครับตัวนี้จะมีให้นะครับเพื่อรองรับนะครับการใช้งานนะครับยกตัวอย่างเช่นคุณลูกค้าต้องการซื้อเครื่องไปเปิดเป็นร้านกาแฟร้านเครื่องดื่มต่างๆ ตัวนี้ผมมีรองรับให้เรียบร้อยแล้วนะครับ และเรามาอยู่กับด้านบนตัวเครื่องกันนะครับตัวเครื่องมีข้อดียังไงนะครับ S9 COMMERCIAL นะครับด้านบนของตัวเครื่องจะมีจุดนะครับที่คอยอุ่นนะครับ แก้วกาแฟนะครับให้รักษาอุณหภูมิอยู่ตลอดเวลานะครับ ข้อดีของตัวนี้จะทำให้รสชาตินะครับของกาแฟมันคงที่นะครับ สามารถอุ่นนะครับด้วยอุณหภูมิที่ร้อนนะครับ ให้แก้วกาแฟของเราเนี่ยมันอุ่นอยู่ตลอดเวลานะครับ และในส่วนของกล่องนะครับ กล่องตัวนี้ข้อดีของมันนะครับ สามารถจุนะครับเมล็ดกาแฟได้ถึง 750 กรัมเลยนะครับ ก็สามารถใช้งานกันได้ต่อเนื่องแบบยาวๆเลย ไม่ต้องคอยเติมให้มันถี่อยู่นะครับ และสังเกตดูช่องเล็กๆตัวนี้เป็นช่องใส่ผงกาแฟนะครับ ข้อดีของช่องตัวนี้เราสามารถใส่ผงอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นผงชาไทยนะครับ ผงชาเขียวหรือผงกาแฟก็แล้วแต่นะครับ แต่ขอย้ำต้องเป็นผงแบบหยาบนะครับ สามารถใส่ไปในช่องนี้นะครับ ได้ถึง 10 กรัมเลยนะครับผมครับ แล้วเรามาพูดในส่วนของด้านหลังตัวเครื่องกันนะครับ ซึ่งด้านหลังตัวเครื่องนี้มันจะมีกล่องนะครับที่จุน้ำนะครับ ซึ่งกล่องนี้สามารถจุน้ำได้ 1.8 ลิตรเลยนะครับ แต่ถ้าคุณลูกค้าคิดว่าไม่เพียงพอนะครับไม่อยากจะเติมน้ำหลายรอบนะครับ ทางร้านเรานะครับก็สามารถ modify นะครับ ดูดน้ำจากตัวถังนะครับ ทางร้านเรานะครับ จะเสริมฟังก์ชันนี้ไปให้คุณลูกค้านะครับ แล้วก็วิธีที่ 3 ก็คือต่อตรงนะครับ เข้ากับเครื่องกรองน้ำได้เลยนะครับผมสามารถตั้งค่าโปรไฟล์ได้ถึง 10 โปรไฟล์เลยนะครับ ตั้งชื่อตั้งค่าแต่ละเมนู แล้วก็ตั้งโปรไฟล์ใส่ไปในเมนูนะครับ ให้มันจำกัดแต่ละโปรไฟล์นั้นๆนะครับ และก็มีสูตรกาแฟให้ถึง 18 สูตรเลยนะครับ และในส่วนของโหมดล้างเครื่องอัตโนมัตินะครับ เครื่อง S9 COMMERCIAL นะครับ สามารถล้างระบบได้ถึง 4 โหมดเลยนะครับ 1 คือล้างบล็อกชงนะครับ 2 ล้างบล็อกชงด้วยผงล้างคราบนะครับ 3 นะครับ ล้างหัวจ่ายนมหรือหัว steam นมนะครับ 4 ล้างระบบท่อภายในเครื่องนะครับด้วยผงล้างตะกรันนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานด้วยโหมด Eco ได้ด้วยนะครับ สามารถประหยัดพลังงานได้ด้วยนะครับ แล้วก็ในหัวข้อต่อไปนะครับ ตัวนี้
สามารถเลือกเปลี่ยนภาษาได้ถึง 10 ภาษาเลย
คุณลูกค้าสามารถไปตั้งค่าแล้วก็เลือกภาษาที่ต้องการได้เลยนะครับ หัวข้อต่อไปก็คือสามารถตั้งค่าการแจ้งเตือนนะครับ กากกาแฟนะครับ ได้ตั้งแต่ 0 ถึง 40 ก้อนเลยนะครับ แล้วก็ตั้งค่าความกระด้างของน้ำนะครับ การตั้งค่าความกระด้างของน้ำควรตั้งไว้ที่ 20 ลิตรนะครับ เพื่อทำให้เครื่องนะครับ ล้างเครื่องอัตโนมัติได้นะครับ แล้วก็สามารถเช็คจำนวนแก้วที่ชงได้ด้วยว่าตั้งแต่เราใช้งานครั้งแรกถึงปัจจุบันนะครับ เราชงไปแล้วเป็นจำนวนกี่แก้วนะครับ แล้วก็ข้อดีของมันนะครับ สามารถตั้งค่าของเสียงนะครับ ให้เปิดหรือปิดการใช้งานได้ด้วยนะครับ และในหัวข้อต่อไปนะครับ การทำเมนูนะครับ ซึ่งเครื่องตัวนี้สามารถทำได้ทั้งเมนูร้อนนะครับ และเมนูเย็นนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะครับ เมนูที่เครื่องตัวนี้สามารถชงได้นะครับ ก็คือเอสเพรสโซ่นะครับ ลาเต้ร้อนนะครับ คาปูชิโน่ อเมริกาโน่เย็นนะครับชาไทยเย็นอันนี้ก็ทำได้นะครับชาเขียวทำได้หมดเลยนะครับ และในหัวข้อต่อไปนะครับจะพูดในส่วนของการประกันเครื่องตัวนี้นะครับซึ่งนะครับเครื่องตัวนี้จะมีประกันให้ 1 ปีนะครับหรือ 10,000 แก้วอันนี้ขึ้นอยู่กับว่าอะไรถึงก่อนกันนะครับแต่ไม่รวมนะครับความเสียหายที่เกิดจากการใช้งานนะครับเช่นคุณลูกค้าใช้งานผิดประเภทนะครับหรือเกิดจากอุบัติเหตุตัวนี้จะไม่อยู่ในเงื่อนไขของประกันนะครับเราจะมีข้อแม้ว่าได้เครื่องไปนะครับให้คุณลูกค้าทำความเข้าใจกับคู่มือที่เราให้ไปนะครับอย่างละเอียดเลยนะครับซึ่งคู่มือที่ทางร้านเราให้ไปเป็นคู่มือภาษาไทยนะครับสามารถอ่านการตั้งค่าการใช้งานได้แบบละเอียดเลยตัวนี้ไม่ยากครับผมครับและในกรณีที่เครื่องเกิดความเสียหายขึ้นมานะครับทางร้านมีวิธีแก้ไขปัญหาให้คุณลูกค้าด้วยกัน2รูปแบบนะครับรูปแบบแรกก็คือจะมีการวิดีโอคอลนะครับระหว่างทีมแอดมินนะครับและลูกค้านะครับเพื่อที่จะทราบถึงสาเหตุอาการนะครับของเครื่องที่เกิดปัญหาณตอนนั้นนะครับและขั้นตอนต่อไปนะครับเมื่อแอดมินนะครับทราบถึงปัญหาดังกล่าวแล้วนะครับแอดมินก็จะอธิบายให้คุณลูกค้าทราบนะครับว่าตัวเครื่องเนี่ยที่มันเกิดการผิดพลาดขึ้นมามันเสียหายจากอะไรนะครับซึ่งเคสที่ผมเจอนะครับ 80% เลยนะครับเครื่องไม่ได้เกิดความเสียหายนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือการเซตค่าการใช้งานเครื่องนะครับณจุดนั้นอาจจะแบบผิดเพี้ยนไปนะครับคุณลูกค้าก็เลยไม่เข้าใจนะครับและนะครับเคสอุบัติเหตุเลยเคสฉุกเฉินเลยเครื่องเกิดความเสียหายนะครับหรือถึงขั้นที่ต้องส่งเครื่องมาซ่อมจริงๆทางร้านนะครับก็จะมีระบบขนส่งนะครับก็คือถ้าอยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลใช่ไหมครับทางร้านก็จะเรียก Lalamove นะครับเข้าไปรับเครื่องนะครับและระหว่างนั้น ยกตัวอย่างเครื่องของคุณลูกค้าเสียหายใช่ไหมครับแล้วต้องส่งเครื่องมายังที่ร้านนะครับแล้วในระหว่างนั้นคุณลูกค้าก็ต้องแบบไม่อยากให้ธุรกิจชะงักหรือว่าต้องเปิดร้านนะครับต่อเนื่องทางร้านก็สามารถมีเครื่องสำรองนะครับไว้รองรับณจุดนี้ไว้ให้คุณลูกค้าเหมือนกันนะครับหรือกรณีคุณลูกค้าต่างจังหวัดใช่ไหมครับ ถ้าเครื่องของคุณลูกค้ามีปัญหาถึงขั้นที่ต้องส่งเครื่องกลับมาซ่อมกับทางร้านใช่ไหมทางร้านก็จะมีระบบขนส่งนะครับให้คุณลูกค้าแพ็คเครื่องของคุณลูกค้าส่งกลับมายังศูนย์ซ่อมของเรานะครับและระหว่างนั้นเช่นเดียวกันครับถ้าคุณลูกค้าต้องใช้เครื่องนะครับทางร้านก็มีเครื่องสำรองนะครับไว้คอยรองรับณจุดนี้ให้คุณลูกค้าเหมือนกันนะครับซึ่งวิธีแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะถ้าอยู่ในระยะเวลา1เดือนนะครับนับจากซื้อเครื่องไปตัวนี้ทางร้านจะรับผิดชอบในส่วนของค่าใช้จ่ายทุกอย่างเลยนะครับและขอย้ำต้องอยู่ในเงื่อนไขของประกันนะครับ เป็นไงกันบ้างครับกับการใช้งานเครื่อง S9 COMMERCIAL นะครับ คุณภาพเน้นๆประโยชน์เน้นๆลูกเล่นเยอะมากนะครับตัวนี้เอากันไปเลยนะครับเอาไปใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับเหมาะกับการใช้งานสำหรับลูกค้าที่ต้องการเปิดร้านนะครับเบื้องต้นเครื่องตัวนี้มีออปชันเยอะมากนะครับไม่ต้องไปเรียนชงกาแฟนะครับตัวเครื่องเซตค่าแต่ละเมนูมาให้คุณลูกค้าแล้วก็ถ้าคุณลูกค้าคนไหนนะครับที่สนใจ เครื่องชงกาแฟอัตโนมัติ หรือต้องการเปิดเป็นธุรกิจร้านเครื่องดื่มนะครับ ผมหวังว่าเครื่องชงกาแฟอัตโนมัติเนี่ยจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกของคุณลูกค้านะครับ และถ้าคุณลูกค้าสนใจเครื่องชงกาแฟอัตโนมัติ S9 COMMERCIAL นะครับก็สามารถทักหรือ inbox เข้ามาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Line นะครับ Shopee Lazada นะครับหรือแม้กระทั่งเพจ Facebook นะครับ อันนี้คุณลูกค้าสามารถทักมาขอรายละเอียดหรือข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ จะมีทีมแอดมินนะครับไว้ให้ข้อมูลคุณลูกค้าตลอดเวลาเลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอบคุณมากครับ